สาบายดีสาบายดีพี่น้องป้องไปชาวลาวและชาวต่างประเทศเนาะที่เข้ามาหับ z o o สองเกตเกตสายหล่อของเราเมื่อนี้ก็เป็นเมื่อเข้าดาวเนาะกะบเมื่อกี้ภาพบรรยากาศการเข้าดาวอยู่ที่นครหลวงเมียงจันท์อยู่ที่ประตูไซเนาะทุกคนเนาะเพื่อนจะมีการหนับถอยล้งงละก็จุดผุเนาะ ประมาณสิบหาานาทีเนอกก็เลยว่ะมาเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนพี่น้องทุกคนมาหับชมกันเนยจ้ากาเดินทางมาผู้เดียวเนาะโดยการเอื่นโหลดของโลกาเนาะใไซแอปโลกาเอื่นโหลด มื่อนี้ก็ถือว่าการคนส่ง UT. อยู่ที่นคนรหลวงเวียงจันทร์ก็ถือว่า,อ,าอยากหารถยากเนาะเพราะว่าคนใส่รถสาธารณะหลายเนาะใส่รถกอกใส่รถแท็กซี่ใส่รถแอปโลก้าอะไรกับแอปแอป,แอปอีกเนาะอีกแอปหนึ่งนะลืมซื้อแล,ล้วรถเป็นรถไฟฟ้าสีเขียวฮะเนานะทุกคนเนาะในช่วงเดอร์แมน ก็กกาะพนกายุทธแลนเนาะกับเลียยแต่แอปโลกากับแอปหลดสีเขียวนั่นเนะาะจะเดินทางมาผู้เดียวนอกภาวาอยู่ทีน่นครหลวงเวียงจันทร์กับยามพันมีมูพี่น้องผุนกับไปเขาดาวอยู่หมองอื่นเนาะอันนี้ก็ตั้งใจมาเก็บภาพบรรยากาศให้มูเพื่อนได้หับ z o มเนาะอันนี้ก็คือคนที่มาลอถขาบึง เบือ้องการจุดผูการยิงผูในมือน,นี่เนาะใน <c oughs> ภายในงานก็นยังมีการหลินดนตรีการแสดงวัฒนธรรมลาวเนาะแล้วลก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็นโซนอ่าเบียร์ลาวเนาะโซนเบียร์ลาวอ่าก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนได้เบงว่ามีเอียงแน่เนาะในโซนเบียร์ลาวเนาะแต่ว่าคนหนีหลายแห้งเน,ะนาเนะทุกคนเนาะ ว่าเพิ่นมาเที่ยวชมงานกับมื้อนี่ก็ถือว่าอากาศดีเนาะพอฮ้อนบัหนาวเนาะพอดีเหมะาะแก่การออกมานอกบ้านเนาะคนไลยแหงเนาะทุกคนเนาะกะอันนี้กะเมนยางเพื่อจะไปอ่าถีโซนเบียเนาะโซนเบียอะไรกะจะเบิ่งว่าเพิ่นขายอาหารยังแน่เนาะทุกคนเนาะกะบยางใกล้เล่นน้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าเพิ่นติด ปิดอ่าถนนเนาะเ่นปิดถนนเ่นปิดยาวเลยเนาะเ่นปิดยาวเลยแล้วก็อยู่ใกล้แน่กับ่างเขามาเนาะเอินหลดก็เอินประมาณหาหกเถื่อเนาะถึงจะได้เนาะอันนี้ก็คือการใส่ชีวิตของคนลาวเนาะที่ว่ามีงงมีงานเขาก็ออกมาจับใจใส่ซอยพาลูกพาล้านมาหลินเนาะอันนี้ก็คือว่า ขนาดว่าเงินเฟ้อเนาะทุกคนเศรษฐกิจเราบอดีเงินเฟ้อแต่บระชีเราวก็ยังใส่ชีวิตคือเก่าเนาะถึงเงินจะเพิ่จะหาเงินยากแต่ว่ามันก็นยังต้องได้จับจ่ายใส่ซอยเพื่อการกระตุ้นเศรษฐกิจกเนาะบอมเมนว่าจะหาเงินยากค่ะเงินเฟอ้ออะไรก็จะอยู่แต่ในเฮือนบ่มาจับจ่ายใส่ซอยกับบอมเมนเนาะแต่อาาัตราเงินเฟ้อของเราอ่สูงอยู่แต่ว่า เบิ่งหลายประเทศหลายประเทศกระเฟอร์คือกันเราทุกคนเนาะมันจะมีแต่ประเทศลาวเนาะขนาดว่าประเทศลาวนี่บ่ค่อยมีแนวส่งออกหลายเนาะแนวส่งออกก็มีแต่สีหายากแต่บางประเทศที่มีแนวส่งออกหลายมีหลดมีหลดมีเครื่องไฟฟุง้งไฟฟ้าอุปโภคบริโภคเพิ่นมีแนวส่งออกค้าขายหลายกันยังอัตราเงินเฟิอสูงคือกันเน,ะนะาะภาษายังกับประเทศฮาเนาะทุกคนกะ เห็นคลิปเพ่นลงกะบว่าแต่ว่าประเทศลาวนี่เฟอ้อแห้งประเทศจะลม่มจะจมว่าจะร่มละลายประชาชนกะจะนี้ออกจากประเทศเมืองกับจะเป็นเมืองห้างกัอยากให้เบิ่งคลิปตัวนี้เนาะมันกะสิหล่มแท้บอลหวมันกะสีห้างแท้บอเนาะคือว่าเวลามีงานยังกะบบนลงบนหนังวางกินกะคือว่า่ได้พ่อเนาะ <c oughs> อันนี้เขาก็ยางมหอดโซนเบียอะไรนะถูกคนเนาะอันนี้กับพี่น้องชาวเวียดนามเขาขายปิ่งปลาหมึกเนาะเ <c oughs> บิ่งค้นนะถุกคนเอ๋เขา่าวประเทศลาวสิลมเบิ่งค้นนะงานเพื่อน,นเขาไปจนว่าจนว่า,าบ่มีหดบอนฉี่ปอนตีลงนะแบบแออัดกันแหงขนาดเพื่อนจัดโซนเบียนี่กะคอยอยากแสดงความคิดเห็นเน่ยว่า เิ่นจัดนี่มันแคบพดเนาะมองที่มาจัดนี่มันแคบพดหน้าที่เนี่ยเอาสะถนนขางหนึ่งอะเนาะเป็นโซนขายอาหารอะไรกะมุงนี่กะจัดให้เป็นแต่มุงนั่งซะอันนี้เข้าไปกะยางเข้าไปกะได้ยางออกมาเนาะซอกหาบนนัง่งทัวมีส่วนหลยคนเล่าเนะ่ะจะนิยมนั่งเนาะจะบนนิยมยืนเนะาะที่แบบว่า จะเป็นแบบไปซื้ออาหารแล้วมายืนกินนี่ชนรายเขาก็บ่หมักเนาะแต่าต่างประเทศนี่เขากะธรรมดาเป็นเรื่องธรรมดาพออยู่บ้านเขาขันจัดงานแบบนี้กะไปซื้อมาแล้วก็มายืนกินแต่เขาก็ยังบอกก็ยังบ่มักเนาะ,ะเขามาในงานนี่กะห้านกำลัลายนะบ่หอดสิบห้านทำอาหารขายของกินกับมายืนเรียนแถวถ่ายซื้อของกินถ้าบักรดนดน,นะทุกคนเนาะกระเบียดเสียดหยักแห่กันแบบนี้แหละนี่ อย่างไม่กระจนบ่ได้อันทางอย่างเขาไปซื้ออาหารกับบ่มีแล้วเนาะกันยังเอามาโตะมาตั้งให้คนเอ่อมาหนังกินเบียร์กินอาหารเนาะความจริงเน่ะโซอนอาหารนะ่ะจะปิดทางอีกอทางหนึ่งเนาะเพราะว่มมาทางนั่นก็โล่งอยู่เนาะทางที่ว่าอยู่ตรงขามก,กันกับประตูใสเนาะกห้เขาขายอาหารอยู่หันซ้าเบื้องที่บบแมนะ่ะ ของการในหยกเนาะของการในหยกในนอนเราผืนย่ามเนาะตำรวจทหารย่ามลายเลยผู้หายภเขาไปใกล้เนาะเพื่อักษาความปลอดภัยเขากะเอาอีกทางหนึ่งซนะเนาะทุกคนเอาอีกทางหนึ่งซะถือว่าหายคนค่ะจับจ่ายใส่สวยกันได้สบายขนาดนะอันนี้เขากะอย่างเขาไปรอเบึ่กับมีห่านไดแน่เนาะอย่างเขาไปกับังแแย่กันอยู่นีเนาะอย่างว่าปอดใส่ เอาก็ขอฝากมูเพื่อนทุกคนที่เขามาหับซมซองเกตซ้ายเหลาะกะสสำหรับผู้ที่ผ่านเข้ามาหับซมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดซับสไคร้กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆหม่ที่เราจะลงในข้างหน้าเนี่ยเด้อทุกคนเด้อคอมเมนต์เข้ามาหยอกกันได้เนาะคอมเมนต์เข้ามาหยอกกันได้จะดงความคิดเห็นให้กำลังใจกันได้เนาะ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยชาวต่า,างประเทศที่เขามาติดตามกันพี่น้องชาว youtube ที่ให้กำลังใจกันเรื่อยมากอะต้องขอบใจเนาะหลังจากเขามีเวลาเขาก็จะย้อนกลับไปเยี่ยมบ้านพี่ๆเส้นเดียวกันเด้ออย่าเพลาน้อยใจเด้อช่วงนี้ก็ยังวุ่นๆยังเมียนเฮือนเมียนซานอยู่เนาะคลิปดีก็กะหามาตดตกะหามาตดตอะไรกับกบตตะหาสีเอาลุงเนาะย้อนหลังหน่ยน้อยนึงเนาะทุกคนเนาะ อันนี้กาเป็นโซนอาหารขายเครื่องเราทุกคนเราก็มีซ้ำนี่แหละพอมาก,ก็โอ้ยว่าขายเครื่องหน่อยโพดขายของกินก็ขายหน่อยพดต่างประเทศอย่างเราไปร่อมากะซอกหาแนวกินบอ่อห็นเนาะเพราะว่าอาหารมันบมมีอาหารต่างประเทศเนาะมีแต่อาหารแบบตัม้มหมกหอตัมอ้มหมกฮงอะไรกะลูกย่างก็ข่ลูกแนวเขาบุกกินเนาะอาหารที่เขากินได้กะ มีแต่สองสามห้านกนได้เลื่อนยืนเลื่อนแถวกันดุนเนาะการพัฒนากนารคำว่าพึงจัดงานอีกกังเพ่นจัดเอาห้านอาหารลงโซนโซนหนึ่งาห้านเบียร์โซนหนึ่งเนาะเส้นส่วนเขามาเที่ยวโฆษณาผักขักปัดมาผัดบวมได้มีอีกอย่างหลายปันไดจิวานาะสนใจหนาะตื่นเต้นปันไดพน,ะกนากะคำว่าจัดงานยางใหไ่ทั้งทีก็เอาใหญ่อะรีเลยนะ ิดทางสนเบื้องนั้นเลยเนาะให้เขาขายอาหารเรียนซุดเส้็นั่นเนะาะอยู่ในหมงที่เปินจัดอหมงหนางกินเบียร์นี่ก็จัดในะนี่นี่แหละเนาะแต่ว่าเอา,าอาหารนี่ออกไปเนาะอันนี้โอ้อยางกับจนไม่อยากได้เนาะเอาในได้ก็ฝากเนาะฝากซ่องนําพี่น้องปองไปที่เขามาหับสมสอบของเฮาใหม่เนาะฝากในเดอเนาะกดติดตามกันในเดอเฮาก็จะ โบบรรยายหลายบันไดเนาะหากาสีหายมูอเพื่อนหับสม้มคลิปของเฮาต่อไปเนาะในท้ายคลิปก็จะมีการหนับถอยหลังเผื่อก้าวสู่ปีสองพันสี่สี่และกะมีการจุดผู้เนาะก็ขอให้เพื่อนติดตามคลิปของเฮาจนจบนะทุกคนเนาะอย่าลืมเด้ออย่าลืมชมคลิปของเฮาจนจบ ำหรับพี่น้องชาว u t u b e น้องกันก็ต้องขอหอบใจหลายๆที่มาเยี่ยมบ้านกันเลยเรื่อยเนาะแน่น,นอนว่าเฮาหวางเมื่อใดเฮาก็จะกลับไปเยี่ยมบ้านตอนนี้อยังอนามัยเก็บกวาดเือนซานอยู่เนาะทุกคนนอ้อยจะฝ่าน้อยใจเด้อผู้ที่เฮาเข้ามาติดตามใหม่หละไรกันยาิพานเด้ติดตามกลับก็จะาฝ้าน้อยใจเนาะจะตามไปแน่นอนจา้าอ้าวขอให้ทุกคนรับชมบรรยากาศ อยู่ในคลิปเลยจ้าบรรยากาศการนับถอยหลังกันเลยจ้าแล้วเราก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสมคลิปกันเลยจ้าสมให้จบเด้อ Ladies and gentlemen, next performance is the Camp Music of Laos. The Camp Music of Laos in 2007, 2017 was described in the UNESCO list of Intangible Cultural Heritage for Humanity. Please enjoy. สนับสนุนโดยเฉพาะนักข่มีเรียอมขอ,อบใจกระดาษแทพ่ท่านที่เข้ามและขอบขอบมใจผู้สนับสนุนของพวกเราในท่าคืนนี้ Today, would really like to give a brief history of the Sai here, our, our landmark in the Gate Capital. The Sai means Victory Gate, which is in a reflection in a replica similar to de Triomphe in Paris, but it was not erected in 1953 to commemorate the victory in the War for Independence here in the Lao People's Democratic Republic. And of course, was built in 1957 and is a monument. commemorating am remembering that. ถึงจะมีมุกทรงรง่งางที่คล้ายด้วยกัน 379 and is built with the design of Lao culture, for example, the Gilali, the various uh, Hindu deity and of course the Lahu as well, embellished as part of the unique designs of the Lao society. <laughs>